สบายดีพี่น้อง มาเก็บผักด่างขมกำลังใหญ่ <laughs> มันอ่อนจ้ะอ่อนแหงน้อยกระโดผักขี้ส้มขี้ขม น้อยแทะพี่น้องเอ้ยยามใดมันจะได้พอแกงไปแกงใส่ปลาปลาแห้งปลาสดมันก็ว่าไปนั่นน้อยกระโดมันพันใหญ่ต้องทาอีกจากอาทิตย์ อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เนาะพอดี น้อยโพดอะไรก็ได้ เก็บยาก คือว่าล่ะพี่น้องผักผักด่างขมงามนั่นยอดงามงามเป็นบางม่องบางม่องกับโป้งน้อยน้อยบางม่องกับใหญ่แล้วแล้วแต่มันในโป้งโดนแล้วมันก็ใหญ่น้ำแห้งไวแถวนี้พอดีกินมันพันแก่ไปไหนดอกพอดีขมอำลำได้ใหญ่มาจนว่าน้ำตาคู <laughs> คือใหญ่เลยล่ะบัดนี้ แก่แล้วตัวนี้นะเป็นออกดอกละแต่ก็กินได้คือเก่าแต่ตีแต่มันเหนียวละแก่มันจะขมแห้งนะถ้าอ่อนนะมันจะขมพอดีแซ่บก็ได้ใหญ่มาจนว่าน้ำตาคู อันนี้ด่างส้มพี่น้อง ผักด่างส้ม ผักด่างขม อันผักด่างขมมันก็ขมนะผักด่างส้มมันก็ส้มได้ เอามาเปรียบเทียบกันก่อน พี่น้องเห็น ผักด่างขม ก้านมันจะออกแดงๆใบมันจะใหญ่กว่า ผักด่างส้ม น้อยหลายเนาะพี่น้องเป็นผักด่างส้มมันจะเขียวเขียวทั้งก้านเขียวทั้งใบและใบจะเรียวกว่า กินได้ทั้งสองตัวนี้จะออกส้มตัวนี้จะออกขม เออแกงรวมกันลงโตพอดี แต่ว่าโอ้ยยังบ่ใหญ่อยู่ น้อยเป็นให้ เก็บพอได้แกงก็พอแล้วล่ะให้มันใหญ่ก่อน น้องหลังจากเก็บผักขี้ขมแล้วได้บ่หลายมันน้อย พันใหญ่เราสิมาเก็บผักแว่นได้บัดนี้ กับป่นกับแจ่วกับซุปหน่อไม้ส้ม ที่เอาก็นี่ละเอาแต่ยอด นี่ ยอดอ่อนๆแบบนี้ ดึงเอายอดมัน หลายแห้งผักแว่น ล้างดีๆกินกับซุปหน่อไม้ส้ม ลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้แล้วแต่ ปรุงใหม่ๆเลยเด่น ไม่ได้มาเอาโดนนะ กำลังปรุงใหม่ ยอดมันออกมาทางนอก นี่ อืม ยอดอ่อนๆจ้ะพี่น้อง กับป่นกับแจ่ว แซ่บหากินยากแล้วบอกมองพื้นที่มันไม่ค่อยมีแล้วเด้อ โอ้ยคือไหลออกเลย พี่น้องเก็บแล้วเอามาล้าง ผักด่างขมได้บ่หลายซ้ำ <laughs> มันน้อยอยู่ เบิ่งมันซื่อๆว่ามันใหญ่หรือยัง ยังน้อยอยู่ เลยเป็นหยังดอก พอได้แกงอยู่ <laughs> เก็บผักแว่นพร้อมเพื่อกับป่นกับแจ่วเนาะ นี่ ผักแว่นเฮา งามบ่แท้ว่ะ ล้างแช่น้ำเกลือดีๆโอ้ ยอดคืออ่อนถึงว่า ขาวอุ้ยสวย <laughs> อ่อนข้างหน้ายอด ก็หลายนะ ล้างนี่ก็บ่แม่นว่าแล้วได้ มาแช่น้ำเกลือ อีก ล้างดีๆ บ่ได้เก็บโดดแล้วพี่น้องมันแทงยอดออก มาเด้อพี่น้องไปเอามาเอากับป่นกับแจ่ว หลายขนาดเก็บพอ กินก็พอ อยากกินจะมาเก็บเอาไหม เอาพี่น้องตามสไตล์เฮาคือเก่าแหละ พาหาอยู่หากิน บ่หาหนึ่งก็หาหนึ่งเบิดแต่แนวหาดอก มื้อนี้อยาก กินผักเนาะ <laughs> มาเก็บผักผักแว่น ผักด่างขมก็พอได้อันนั้นอยู่ดอกพี่น้อง พอได้แกงอยู่นะ มันเนี่ยบ่ทันใหญ่ ใหญ่แล้วจังมาเก็บเนาะพี่น้อง เอา คือเก่า หาแล้วก็ไปเฮ็ดกิน <laughs> เมื่อได้ป่านนี้นะนั่นแหละไปมากินนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจคลิปต่อๆไปเนาะ การหาอยู่หากินไผมักวิถีชีวิตแบบนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้กะ สบายดี